ปรับกลางกุญแจโกงตาย เกมรับแย่หน้ายิงนก รวมประเด็นร้อนลิเวอร์พูลชนะฟูแล่ม 4-3 เมื่อคืนนี้ comeback แบบยอดเยี่ยม มาดูบทสัมภาษณ์ของคล็อปแล้วก็ประเด็นอื่นที่น่าสนใจรวบรวมมาฝากในข่าววันที่ 4 ธันวาคม สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้ผลงานของทีมลิเวอร์พูลเราที่ comeback จนหัวใจจะวายกันเนี่ย ยังคงคุกรุ่นอยู่ในหัวอยู่เลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารวบรวมประเด็นร้อนในวันนี้มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงรถยนต์ Suzuki นะครับ Triple Bonus Deal โบนัสใหญ่ 3 ต่อส่งท้ายปีนะครับ ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้นะครับ ต่อที่ 1 ช่วยผ่อนสูงสุดนาน 2 ปี ต่อที่ 2 ส่วนลด 15,000 บาท ต่อที่ 3 ดอกเบี้ยในราคาพิเศษ ลองไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์นะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับแล้วก็มีคุณภาพที่แบบโอ้โหแทบจะไม่แตกต่างจากไม้เลยและแข็งแรงทนทานกว่า ไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับ ฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะฮะ ก็เริ่มต้นผมขอเพื่อนๆพาไปดูบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้ แมนซิตี้เจอกับสเปอร์โอ้โหเสมอแบบเหลือเชื่อเหมือนกัน คือจริงๆในไลฟ์สดผมก็แอบพูดเล่นว่าสเปอร์ไม่น่ารอดนะกองลงกองหลัง ไม่พร้อมแต่ว่าสุดท้ายรอด แล้วตีเสมอท้ายเกมด้วยจริงๆก็เกือบแพ้แล้วล่ะ แต่ตีเสมอจากลูกโหม่งของครูเซฟสกี้นะฮะ นาทีที่ 90 ทำให้เสมอกัน 3-3 ก็ดีฮะตัดแต้มกันเองไปเลยนะฮะดีสำหรับลิเวอร์พูลเราอยู่แล้ว ตารางคะแนนออกมาเป็นแบบนี้ครับหลังจบเกม week ที่ 14 นะครับอาร์เซนอลนะนำจ่าฝูงมี 33 แต้มลิเวอร์พูลตามมาเป็นอันดับ 2 ครับมี 31 แมนซิตี้มี 30แอสตันวิลล่ามี 29 นะครับแล้วก็สเปอร์มี 27 เท่ากับว่าอันดับ 3 4 5 เนี่ยเสมอกันทุกทีมเลยส่วนลิเวอร์พูลอันดับ 1 กับอาร์เซนอลอันดับ 2 เนี่ยสัปดาห์นี้ชนะ เนาะนิวคาสเซิลชนะนิวคาสเซิลแซงแมนยูขึ้นมาเป็นอันดับ 6 เนาะ แล้วก็แมนยูตอนนี้อยู่อันดับที่ร่วงไปอันดับ 7 นะครับหลังจากแพ้นิวคาสเซิลเองนี่แหละ นี่ก็คือ ตารางคะแนนนะครับให้ดูกันคร่าวๆส่วนโปรแกรมการแข่งขันสักนิดนึงแล้วกัน ก็เตะอีกทีนึงวันพุธนะครับ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้โปรแกรมมันจะกลับมาเตะทีแล้วก็พรีเมียร์ลีกด้วยมีเตะกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์แบบเนี้ยนะไปจนถึงสิ้นปีครับเอาเป็นว่าเราจะได้ดูบอลกันแบบว่าสนานลูกตาเลยนะฮะ แล้วก็เสาร์หน้าก็เจอคริสตัลพาเลซต่ออีกเตะโคตรทีเลยเตะพุธเสร็จแล้วก็เตะเสาร์อีกเราได้เห็น crop rotation แน่ยังไงร่างกายนักเตะมันไม่น่าพร้อมที่จะแบบส่ง 11 ตัวจริงชุดเดิมต่อๆกันอย่างนั้นไม่ได้มันต้องมีเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวดูรอติดตามกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวของแผงมิดของ จากสื่อประเด็นร้อนจากสื่อนะผมก็รวบรวมจาก This is Anfield มาพูดเป็นตัวตั้งแล้วก็มาขยายความกันเพิ่มเติมสัก5ข้อแล้วก็มีอะไรที่จะเสริมได้เดี๋ยวผมเสริมเข้าไปอีกเองนะฮะ อย่างแรกนะครับ เมื่อวานนี้เราชนะ 4-3 เนาะ comeback แบบเหลือเชื่อเลยแบบสุดยอดมากๆเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ความทรงจำแต่ว่า 1.1 ประเด็นข้อแรกเลยที่เขาพูดถึงก็คือ บททดสอบที่เป็นแบบว่าสำคัญสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกสำหรับเคเลเฮอร์นัดแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้เคเลเฮอร์มันจะลงในบอลถ้วยใช่ป่ะนัดล่าสุดบอลถ้วย กับลาสลินก็ทำได้ดีแต่ว่าวันนี้เจอกับฟูแล่มถือว่าแกปล่อยโอกาสหลุดมือถือว่าแกทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ลูกแรกที่เสียโอเควิลสันชาร์จจ่อๆก็อาจจะบอกว่า มันก็ยากจริงนะลูกแรกอ่ะสื่อเขาบอกแบบนี้แต่ลูก2เนี่ย มันก็มีมุมที่ แหมถ้าปฏิกิริยาเร็วกว่านี้หรืออะไรก็ตามน่าจะต้องเซฟได้แต่ว่า <coughs> คือเหมือนแก ออกมาถลำจะเซฟไอ้ตีตี้ตีเต้อะไรเนี่ยแบบ ออกมาถลำไปทางขวาและไอ้นั่นมันก็ยิงสวนมา ทางขาคือตัวถลำไปขวาแล้วไงแล้วยิงสวนอ่ะ คือเหมือนแกก็อ่านจังหวะพลาดนิดนึงหรือเปล่าหรือเรื่องปฏิกิริยาอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่ง ตอนทดเจ็บครึ่งแรกที่เราเกือบจะโดนลูก3ด้วยซ้ำอ่ะทิมลีมอ่ะซัดเข้าไปแล้วนะฮะ ลูกนี้เคเลเฮอร์ก็เหมือนจะ ช้าไปคือเหมือนกับแกวันนี้แกน่าจะเสียความทั้งที่นัดที่แล้วแกได้ความมั่นใจมานะในเกมที่เจอกับลาดินแกก็ได้ความมั่นใจมาแต่เกมนี้พอเจอความกดดันเจออะไรแกพลาดติดกัน นะก็เป็นจุดที่แต่ส่วนลูก3ที่เราเสียจริงๆอ่ะ อันนั้นยังไงก็เซฟไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นการหม่งตรงเสาไกลโดยที่กลับมาไม่ทันตรงนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ แต่ก็ยังมีบททดสอบมีด่านทดสอบอีกเกมกับเชฟฟิลด์กลางสัปดาห์เกมกับคริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์หน้าผมเชื่อว่าเขาก็ยังได้ลงตัวจริงต่อก็ขอให้แก้ตัวในเกมนั้นๆแล้วกันนะฮะยังให้กำลังใจเคเลเฮอร์นะฮะส่วนเกมรับเมื่อคืนนี้จริงๆหลังเกมผมโอ้โหไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆไปบ้างแล้วจริงแล้วก็บทวิเคราะห์จากสื่อเนี่ยเขาก็พูดคล้ายๆผมว่ามีหลายจุดที่แบบ วันนี้เป็นบ่อเป็นจุดที่เราต้องกลับไปปรับปรุงเยอะเลยลูกแรกเองก็ไม่มีคนจ็อกกิ้งลงมาเราขาดหลายลูกเลยลูกที่แบบพอเราเสียบอลแล้วเราไม่ยอมจ็อกกิ้งลงมาช่วยปิดแบ็คปิดอะไรกันตำแหน่งก็ยืนกันผิดพลาด บอลปาดเข้ามาลูกแรกอย่างเงี้ยก็สกัดกันไม่ได้ หรือลูก set piece ก็พลาดอะไรอย่างเงี้ยเรามีความผิดพลาดกันเยอะมากๆเนี่ยหรืออย่างเห็นไหมลูกแรกกับลูก3ที่เราโดนเนี่ย กาเฟนแบกกับโทบอสไลน์ก็ แหมแกก็จ็อกกิ้ง แกไม่ sprint กลับมาช่วยนะก็มีการพูดเหมือนผมเลยนะลองไปดูใน วิเคราะห์เมื่อคืนนี้ได้นะครับ ส่วนข้อที่ 3 เกี่ยวกับเคสกรณีของดาวินส์ ที่ อีกแล้วครับท่าน กับโอกาสเหน่งๆหรือโอกาสที่เป็นหลุดเดี่ยวแต่กลับจบสกอร์ไม่ได้เพราะว่าถ้าทำได้เราจะนำ 3-2 ตั้งแต่ครึ่งหลังแล้วเกมมันน่าจะสบายแบบวันนี้ไม่ต้องไปลุ้นท้ายเกมแบบนั้นถูกไหม ลูกหนึ่งหลุดเดี่ยวยิงชนคานสนั่นแต่ก็ยิงเหินไปหน่อยอะโกก็ตั้งกว้างทำไมไม่เลือกยิง ทำไมเลือกยิงมุมซะยากเลยนะฮะแล้วก็ชนเสา อีกลูกหนึ่งคือลูกนั้นซาร่าก็ปั้นแล้วนะอีกลูกหนึ่งซาร่าหม่งชงให้ยิงด้วยซ้ายแป๊กอีก แต่ ถามว่าเขามีส่วนร่วมกับ2ประตูที่เรากลับมาตีเสมอ 3-3 กับชนะ 4-3 ไหมมีนะถ้าเราไปดูดีๆลูกแรกลูกตีเสมอ 3-3 ที่เอนโดยิงอ่ะเขาหม่งชงให้กับซาร่าก่อนแล้วซาร่าก็จ่ายกลับให้เอนโดยิงดังนั้น บอลที่โยนยาวมาเขาหม่งชงให้กับซาร่าให้มันก็มีส่วนร่วมกับเกมแหละมันไม่ใช่ว่าดาวินมันไม่มีส่วนร่วมมันไม่พยายามมันก็พยายามแต่แค่มันยิงไม่มันชอบยิงจังหวะสุดท้ายไม่คมมาช่วงหลังเนี่ยนะฮะกลับไปเป็นดาวินคนเดิมที่ยิงไม่คมอะครับแต่มีส่วนร่วมกับเกมนะต้องย้ำคำนี้หรืออย่างลูก 4-3 เขาก็เป็นคนโยนไปเสา2ให้กับซิมิกาสแต่ซิมิกาสแพ้มงแต่บอลกลับมาเข้าทางเทนยิงถูกไหมเขาก็เป็นคนแบบตามไปเก็บเปิดมาให้มันก็คือเป็นคนที่มีส่วนร่วมมาแหละ แต่แค่จังหวะสุดท้ายทำไมเป็นแบบนั้นแล้วก็ทรงผมนี่ขัดใจผมมากๆเลยนะ อย่างก็อยู่โรงเรียนสตรีนะฮะ ส่วน มิดฟิลด์ครับการแก้เกมในแผงแดนกลางเมื่อวานนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เรา comeback ได้มัน พอช่วงเวลาที่แรงหมดอะไรหมดอ่ะคล็อปก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนดอกแรกเลยและซึ่งจริงๆคล็อปพูดเลยนะว่าเขาตั้งใจเปลี่ยนเอาโกเมสลงมา แล้วก็ขยับเทนมาเล่นแดนกลางอย่างเงี้ยถอดโซโบถอดอะไรออก แล้วก็เล่นคู่กลางเป็น double six เบอร์6 2ตัวก็คือกาเฟนแบกกับเทนและตอนท้ายกาเฟนแบกเหมือนแรงจะหมดเหมือนจะเริ่มช่วยเกมรับไม่ได้แล้วเอาเอนโดลงมา ในทุกๆช็อตของการเปลี่ยนแดนกลางเมื่อวานนี้เปลี่ยนแดนกลางเยอะกว่าแดนหน้าแล้วก็เห็นผลสำลิดผลว่ามันดีขึ้นดีขึ้นเอา เทรนต์ขยับมากลางก็เห็นไหมมีส่วนร่วมกับเกมรุกเอา เอนโดลงมาก็ตัดเกมได้แล้วก็เติมขึ้นไปยิง อีก มันก็เป็นการแก้เกมที่ถูกต้องนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนี้พูดไปแล้วล่ะเรื่องโปรแกรมว่าเดี๋ยวมันจะมี เกมวันพุธเกมวันเสาร์ต่อเนื่องอีก2นัดคือช่วงนี้โปรแกรมโหดจัดๆนะฮะ มาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของครอปแล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของมาติปกันก่อนเลยนะครับครอปอัปเดตอาการบาดเจ็บของโจเอลมาติปนะครับว่า มีปัญหาที่บริเวณหัวเข่านะฮะ ซึ่งครอปบอกว่า not be a short one นะครับก็คือมันไม่ใช่การเจ็บที่สั้นๆแน่ไม่ใช่การเจ็บที่เบาแน่ๆยังไม่รู้ว่าต้องพักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อแต่ว่า มาติปโชคไม่ดี แต่เราก็จะต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้เนี่ยครอปบอกแบบนี้นะ เนี่ยเขาบอกเราโชคไม่ดี นะ that will be not a short one นะครับ it is knee มันเป็นอาการบาดเจ็บที่เข่า เราก็ยังไม่รู้นะว่ามันมีผลกระทบกับเส้นเอ็นเอ็นขาดเลยไหมถ้าเอ็นไม่ขาดก็อาจจะ ผมพูดเพื่อนเพื่อนอย่างนี้ เอ็นมันในหัวเข่ามันก็มีเอ็นด้านข้างเอ็นด้านในเอ็นด้านหน้าเอ็นไขว้ หน้าเอ็นไขว้หลังมีอะไรมั่วไปหมดมีไอ้ข้อต่อ อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามาติดกระทบตรงไหนบ้าง ฉีกขาดไหมหรือแค่ อักเสบหรือแค่ฟกช้ำ แต่ต่อให้เป็นแบบเบานะ หัวเข่าส่วนใหญ่ก็หลายสัปดาห์ 2-3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ เดือนหนึ่งก็มี อันนี้คืออย่างเบาแล้วนะ ไม่ใช่ไอ้พวกปิดเทอมแบบนั้นนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามาติดจะเป็นขั้นไหนต้องรอติดตามครับเพื่อนๆนะ อ่ะ มากันที่สัมภาษณ์อื่นๆที่คล็อปพูดเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าเกมนัดนี้เป็นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึกหลังจบเกมมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ที่ comeback กลับมาชนะได้ แต่ในระหว่างเกมแน่นอนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีจุดที่เราต้องไปปรับปรุงมันแบบมีการบ้านนะฮะ เราอาจจะโชคดีนิดๆที่เราได้ 3 แต้ม แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม คงไม่มีใครคิดแน่ก่อนเกมกับฟูลแลมว่าจะกลายเป็นเกมอีกแมตช์หนึ่งที่เป็นแมตช์ที่อาจจะไม่ลืมไปทั้งชีวิตอ่ะ เป็นแมตช์ comeback ที่แบบสุดๆนะฮะ แต่เราก็พร้อมน้อมรับเอาไว้ ครึ่งหลัง ผมถอดกองกลางออกนี่ ใช้โกเมสเล่นแบ็คขวา เอาเทนยืนคู่กับกราเฟนแบกเล่น double six วันนี้ แนวรุกเรา pressing แดนบนกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เราเลยต้องเปลี่ยนมาใส่ 4 ตัวรุก แล้วก็เปลี่ยนแผนหน่อยเพื่อให้ฟูลแลมอ่ะไม่ชินกับแผนเดิม ถ้าเล่นแบบเดิมมันก็เหมือนเดิมคือคล็อปเปลี่ยนเลย เอาแบบ4ตัวรุกลงไปแล้วก็ pressing ใหม่ มันก็ทำให้ฟูลแลมเจอกับ ไม่ชินนะไม่ชินกับการแก้เกมลงไปนะทำให้เรามีลุ้นชนะนะครับเขาบอกว่าผมเคยเขาพูดถึงเรื่องลูกยิงนะทั้ง 4 ลูกที่แบบโอ้โหสวยสดงดงามพระราม 9เนี่ยฮะ คือเขาบอกว่าผมเห็น มาหลายเกมแล้ว ที่แบบก็มียิงกันด้วยสวย แต่ผมไม่เคยเห็นไอ้ที่ยิงกันได้สวยเยอะขนาดนี้ในเกมที่มันเข้มข้นเกมที่เป็นเกมการแข่งขันเข้มข้นขนาดนี้ 4 ประตูของเราสวยทุกลูก พิเศษทุกลูก นะฮะเทรนต์ยิงฟรีคิกแบบน่าเหลือเชื่อ นะ แม็กก้าลูก 2 ยิงเท้าขวาเขาแบบสุดยอด วาตารุเอนโดสำคัญกับเรามากๆ เขาชนะการดวลแล้วเขาก็ ผ่านบอลได้สุดยอด แล้วเขาก็จบสกอร์ได้อย่างระดับท็อป แล้วก็เทรนต์มายิงปิดท้าย ผมมองไม่เห็นว่าบอลมันเข้าไปยังไงนะลูกของเทรนต์อ่ะผมอาจจะมองไม่เห็นมุมนั้นหันไปทางอื่นหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจแต่เดี๋ยวผมจะไปดูย้อนหลังเอาแต่ มันก็เป็นลูกที่สุดยอดทุกลูกนะอันนี้คล็อปบอกแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมไว้วางใจเทรนต์แค่ไหน ผมไว้วางใจเทรนต์แค่ไหน ผมไว้วางใจเขามากๆแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองมาแบบบ้าคลั่งทักษะการยิงประตูของเขาเราก็รู้ดีว่าเขายิงได้อยู่แล้วเขาเป็นคนยิงประตูโอเคอยู่แล้วฟรีคิกเขาก็เคยทำได้มาก่อนแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะทำมันให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแต่ปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้ฟรีคิก ใกล้ๆกรอบเขตโทษขนาดนี้เท่าไหร่นัก แต่ครั้งนี้เราได้แล้วก็ ตัวของเทรนต์ก็ไม่พลาดให้ดูภาพกันหน่อยนะเอนโดกับพ่อหนุ่ม twin tail นะฮะ หางม้า 2 อันแล้วก็เป็นถักเปียซะด้วยนะ แล้วก็ให้ดูการวางเท้ายิงของแม็กกานะฮะอ่ะนี่คือ บทสัมภาษณ์ของคล็อปแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดอาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ขอนำมาฝากเพื่อนๆเก็บตกให้แล้วก็ลุยกันต่อครับพรุ่งนี้ก็มีคลิปข่าวเช้านะเดี๋ยวก็มาเจอกันในคลิปข่าวพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้กด donate ส่ง super sticker ต่างๆนานาส่งดาวมาได้ขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ